สวัสดีครับ ก็มาพบกับผลงานจดปอดเจ็ดแปดของช่องฟานสายชลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิไปเลาะกินอีกตามเคยแหละครับผม สิไปหาเลาะกินอยู่แถวเอ่อตำบลบ่อทองครับผม เห็นเขาลงเฟซ เอ่อเป็น ชื่อร้านนะ เป็นชื่อร้านว่าเอ่อ พอแดกได้ อ่า ภาษาไทยอิหยังวะ พอแดกได้ เออว่าซั่นบ่เคยไปดอก ก็สิไกลเติบแน่ นะครับผมไกลเติบคือกันละ สามสิบสี่สิบโลมันละ ครับผม เดี๋ยวไปพอกันเลย ไป ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ่อทองแล้วนะครับผม อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงร้านนะครับ ชื่อร้านนี่เลย ป้ายสีเหลืองนะครับ พอแดกได้ครับ สายเนื้อครับ ร้านนี้เขาจัดให้สายเนื้อโดยตรง ครับผม ตอนนี้ผมมาช่วงประมาณเก้าโมงนะครับผม คนน้อยวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็จะน้อยหน่อย นะครับผมถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ่อทองวิทยานะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยเลย ถ้าวันธรรมดาคนจะเยอะแม่ขาว่าอย่างนั้นนะครับผมเอาเราไปปรุงเครื่องเลยครับผม ของได้แล้ว มาเดี๋ยว
เพราะพรุ่งนี้ต้องเปิดฝาอยู่
เอาตักเลยตักเลย สายเนื้อครับ ท่านใดที่ชอบสายเนื้อ เชิญร้านนี้แหละครับผม มา ได้เวลาปรุงครับ ท่านพี่น้องครับ เดี๋ยวซิมน้ำซุปก่อนครับพี่น้องครับ น้ำซุปหอม อือหือใส่ได้เลย บ่ต้องบรรยายเลยมาซิมเลยครับพี่น้อง น้อยแขนบัง
มีรูปก็ส่งรูปมันนะให้เขาก็ได้รูปคนเยอะๆอะ ไอ้เครื่องมึงไม่มีแล้วนี่หว่า ที่มึงไปโพสต์อะไปเอา ที่มึงโพสต์โพสต์ไปอะ แล้วก็แอดไปเครื่องส่งรูปมาส่งรูป
สายเนื้อนะครับพี่น้องครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวไปนั่งกินครับ มาพี่น้องครับลุยเลยครับ ก็สายเนื้อครับผม ครับนี่ เป็นลูกชิ้นเอ็นด้วย ลูกชิ้นเนื้อเอ็นด้วย ของหมักของผมเลยครับ อื้อหือ เนื้อเปื่อยครับ อือหือขอทา ว่าได้ประโยคเดียวครับ สอบครับ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมมักกินเส้นหมี่ แต่กินเส้นอื่นเนี่ย <coughs> เส้นเล็กมันห่อนโพด น้ำซุปเหล้าก็หอม เย็นแก้ว เปื่อย อื้อหือ กินไปเปื่อยนี่ดีกินแล้วบ่คาแขวพี่น้อง อืม อืม สุดยอดครับ ก็ วันอาทิตย์ เพิ่นสิลงของหน่อย ลงของมาหลายครับถึงวันธรรมดาสิลงของหลายอยู่ แต่พอดีมื้อนี้ ได้มาครับ ก็เบิ่งจากเฟซของเพิ่น ก็เลยแวะมากินครับผม อืม มาถ่ายร้านเพิ่นเพิ่นแถมเป๊ปซี่ให้ อ่ะครับพี่น้องครับ ช่องฟาน สายชลก็ขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี้ครับผม เดี๋ยว มื้อหน้าสิมาใหม่สิมาถ่ายอีกที่หนึ่งช่วงเอ่อเพิ่นลงของหลาย อืมเพราะว่าวันอาทิตย์นี่ลูกค้าเขาสิ วันหยอกวันหยุดจังซี่เขาก็สิไปกินหม่องอื่นนะ อืมก็สิน้อยวันธรรมดาก็สิหลาย ครับสำเนียงครับผมสวัสดีครับ